คุณเคยได้ยินเรื่องวัดลึกลับที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ในเวลากลางคืนไหม คืนนี้ทุกสิ่งที่คุณคิดว่ารู้เกี่ยวกับความสงบของวัดจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เพราะมีเรื่องราวของพระรูปหนึ่งและความลับของหญิงสาวที่สามารถพลิกชะตาของทุกคนได้ เสียงระฆังที่ดังขึ้นไม่ได้เป็นเพียงเสียงธรรมดา มันคือสัญญาณของบางสิ่งที่คุณไม่เคยเห็น คุณกล้าตามเข้าไปในวัดเก่าแก่แห่งนี้เพื่อค้นหาความจริงหรือไม่ วัดเก่าแก่กลางป่ารกเงียบสงัดในยามเช้า เสียงนกกระเหว่าดังแว่วอยู่ไกลๆ หมอกบางลอยคลุมยอดเจดีย์เหมือนม่านแห่งความลับ พระภิกษุรูปหนึ่งกำลังยืนอยู่หน้าพระอุโบสถ ใบหน้าท่านสงบนิ่งแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความหวั่นไหว เสียงรองเท้าหนังแข็งกระทบพื้นอิฐดังขึ้นจากด้านนอกวัด ตำรวจสี่นายเดินเข้ามาพร้อมหมายจับ สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่พระรูปนั้น ชาวบ้านที่มาทำบุญต่างชะงักเงียบ บรรยากาศอึดอัดราวกับอากาศหยุดนิ่ง หัวหน้าตำรวจเอ่ยเสียงเข้ม พระคุณเจ้าเราขอเชิญตัวท่านไปสอบสวนเรื่องคดีเงินบริจาค เสียงลมหายใจของทุกคนเหมือนถูกกลืนหาย พระรูปนั้นมองหน้าเจ้าหน้าที่ด้วยแววตานิ่งลึก ข้าไม่ได้ทำสิ่งใดผิด เสียงของท่านเรียบแต่หนักแน่น แต่ฝ่ามือของท่านกลับสั่นเล็กน้อย เมื่อเจ้าหน้าที่ขยับเข้าใกล้ เสียงระฆังในวัดก็ดังขึ้นเองโดยไม่มีใครแตะต้อง เสียงนั้นแหลมก้องสะท้อนทั่วลานวัด เด็กคนหนึ่งร้องไห้ หญิงชรากุมมือสวดภาวนาอย่างตระหนก ในขณะที่ตำรวจพยายามพาพระขึ้นรถ หญิงสาวคนหนึ่งวิ่งเข้ามาจากทางหลังวัด ผ้าคลุมหัวสีขาวของเธอหลุดปลิว น้ำตาไหลพรากบนแก้ม หยุดก่อน เขาไม่ใช่คนผิด เสียงของเธอสั่นสะเทือนทั้งลานวัด ทุกคนหันมามองพร้อมกัน หัวหน้าตำรวจขมวดคิ้ว คุณเป็นใคร หญิงสาวยกมือไหว้ทั้งน้ำตา ข้าคือภรรยาของท่านและข้ามีสิ่งที่ต้องเปิดเผย เสียงซุบซิบของชาวบ้านดังขึ้นทันที บางคนตกใจจนเผลอถอยหลัง พระรูปนั้นหลับตาแน่น เหมือนรู้ว่าความลับที่ซ่อนมานานกำลังจะถูกเปิดโปง เธอล้วงบางสิ่งออกมาจากถุงผ้าขาว มันคือซองเอกสารเก่าเปื้อนเลือด มือของเธอสั่น สายตาของทุกคนจับจ้อง ในนี้คือความจริงทั้งหมด เสียงของเธอเบาแต่ชัดเจน หัวหน้าตำรวจเอื้อมมือจะรับ แต่ทันใดนั้นเสียงคล้ายสะอื้นดังขึ้นจากในอุโบสถ ทุกคนหันไปพร้อมกัน ประตูไม้เก่าค่อยๆเปิดออกเองอย่างช้าๆ เงาดำปรากฏขึ้นในแสงแดดอ่อน และสิ่งที่ก้าวออกมาทำให้ทุกคนแทบหยุดหายใจ ร่างของเงาดำนั้นค่อยๆก้าวออกมาจากความมืดในอุโบสถ เสียงไม้เก่าดังเอ็ดอาใต้ฝ่าเท้าของมัน กลิ่นธูปไม่คละคลุ้งในอากาศ และทุกสายตาจ้องมองอย่างตะลึง ชายชราในจีวรขาดขาดปรากฏตัวขึ้น ผิวหนังของเขาซีดเหมือนผู้ที่ไม่ได้เห็นแสงมานานหลายปี ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยแผลเป็น และในดวงตาของเขามีบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา หญิงสาวที่อ้างว่าเป็นภรรยาของพระรูปนั้นทรุดลงคุกเข่าด้วยความกลัว น้ำตาไหลไม่หยุด มือที่ถือซองเอกสารสั่นจนกระดาษแทบหลุด นั่น นั่นคือหลวงพ่อองค์เก่า เสียงชาวบ้านคนหนึ่งร้องออกมา ท่านมรณะไปแล้วตั้งแต่เจ็ดปีที่แล้ว ตำรวจหันไปมองหน้ากันอย่างงุนงง หัวหน้าตำรวจขยับมือไปจับปืน แต่พระรูปนั้นพูดขึ้นเสียงดัง อย่ายิง ท่านคือครูของข้า เสียงของพระสะท้อนก้องไปทั่วลาน สายลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่าน ใบไม้ปลิวกราวเหมือนเสียงกระซิบของวิญญาณ ชายชรารูปนั้นค่อยๆยกมือขึ้น นิ้วที่ผอมซีดยื่นไปทางหญิงสาว เจ้ากล้ากลับมาที่นี่หลังจากสิ่งที่เจ้าทำ เสียงของเขาแตกพร่าราวกับมาจากอีกโลก หญิงสาวสะอื้นหนัก ข้าไม่ได้ตั้งใจ ข้าแค่ต้องการช่วยเขา เสียงเธอสั่นสะท้าน เธอหันมามองพระสามีของตน ข้าไม่ได้อยากให้เจ้ากลายเป็นพระองค์นั้นแทน ชาวบ้านเริ่มแตกตื่น บางคนวิ่งหนี บางคนร้องเรียกชื่อพระที่รู้จัก แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อุโบสถ หัวหน้าตำรวจตะโกน เกิดอะไรขึ้นกันแน่ พระองค์นั้นเป็นใคร หญิงสาวสูดลมหายใจแรง เขาไม่ใช่พระธรรมดา เธอพูดเสียงแผ่ว เขาคือผู้ที่รับวิญญาณของหลวงพ่อองค์เก่าไว้ในร่างเพื่อสืบสานคำสาบาน พระรูปนั้นหลับตาแน่น ข้าไม่อยากให้ใครรู้ เสียงของท่านเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่ทุกคืนข้าได้ยินเสียงของท่านเรียกให้ข้ากลับไปสานต่อพิธีที่ยังไม่จบ ทันใดนั้นระฆังในวัดดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เสียงนั้นต่ำหนักและก้องเหมือนมาจากใต้ดิน พื้นลานวัดเริ่มสั่น ฝุ่นละอองลอยขึ้นจากรอยแตกบนพื้นอิฐโบราณ หญิงสาวกรีดร้อง อย่าให้พิธีนั้นเริ่มอีก ถ้ามันเริ่มทุกคนจะไม่รอด พระรูปนั้นเปิดตา ในแววตาแสงสีทองสว่างวาบขึ้น ลมแรงพัดจนผ้าจีวรปลิวสะบัด เสียงสวดแปลกประหลาดดังขึ้นจากทุกทิศทางทั้งที่ไม่มีใครขยับปาก หัวหน้าตำรวจพยายามดึงหญิงสาวออกมา แต่แรงลมกลับผลักเขากระเด็นไปชนกำแพง เสียงกระแทกดังสะท้อน เลือดซึมออกจากหน้าผากของเขา ภายในอุโบสถ รูปปั้นพระพุทธรูปเก่าที่แตกหักอยู่เริ่มเคลื่อนไหว เสียงขององค์พระสั่นช้าๆและแสงสีแดงลอดออกมาจากรอยร้าวบนอก ชาวบ้านที่เหลือคุกเข่าก้มกราบด้วยความหวาดกลัว บางคนร้องขอขมา บางคนสวดมนต์เสียงสั่น หญิงสาวยังคงกรีดร้อง หยุดเถอะถ้าเจ้าทำต่อไปเจ้าจะไม่เหลือตัวตนอีก พระรูปนั้นชะงัก เสียงสวดหยุดลงทันที แววตาเขากลับมาสั่นไหวอีกครั้ง เขามองหน้าภรรยา น้ำตาไหลอาบแก้ม ข้าไม่ต้องการอำนาจนั้นอีกแล้ว แต่ก่อนที่เขาจะพูดจบ ร่างของชายชราในจีวรขาดขาดก็พุ่งเข้าหาเขาอย่างรวดเร็ว เสียงกระแทกดังสนั่น ทั้งสองร่างล้มลงตรงกลางลานวัด แสงสีทองและสีดำพุ่งชนกันกลางอากาศ เสียงร้องก้องกังวานจนระฆังในวัดแตกร้าว พื้นดินเริ่มเปิดออกตรงกลางลาน ควันดำทะมึนพวยพุ่งขึ้นมา กลิ่นเหม็นไม่แผ่ไปทั่ว หญิงสาวทรุดตัวลงกับพื้น ไม่อย่าปล่อยให้มันเกิดขึ้นอีก แต่ในหมอกควันนั้น มีเงาหนึ่งค่อยๆลุกขึ้น เงาที่ไม่ใช่พระ และไม่ใช่คนที่ใครจำได้อีกต่อไป เงานั้นยืดตัวขึ้นจากควันดำที่ยังคุกรุ่นกลางลานวัด เสียงหายใจดังหอบหนักเหมือนสัตว์ที่เพิ่งตื่นจากการหลับไหลยาวนาน แสงไฟจากเทียนที่ตั้งรอบลานวัดเริ่มสั่นไหว เปลวเทียนลุกสูงผิดธรรมชาติ เงาร่างนั้นค่อยๆก้าวออกมาทีละก้าว จีวรที่เคยเป็นสีเหลืองทองบัดนี้กลายเป็นสีดำหม่น ใบหน้าครึ่งหนึ่งเหมือนพระที่ชาวบ้านรู้จัก อีกครึ่งกลับเป็นของชายชราในจีวรขาดขาด สองวิญญาณรวมเป็นหนึ่งเดียวในร่างเดียว เสียงของเขาดังขึ้นแหบพร่าจนแทบฟังไม่ออก สุดท้ายแล้วคำสาบานก็ต้องสำเร็จ หญิงสาวมองภาพนั้นด้วยสายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ไม่เจ้าไม่ใช่เขาอีกต่อไปแล้ว น้ำตาไหลอาบแก้มเธอพยายามคลานเข้าไปใกล้ แต่แรงลมจากพลังที่พุ่งออกมาจากร่างนั้นผลักเธอกระเด็นไปชนกำแพง หัวหน้าตำรวจที่พยายามลุกขึ้นหลังจากโดนกระแทกก่อนหน้านี้ คว้าปืนขึ้นมาแม้มือจะสั่น เขาเล็งไปที่เงาร่างนั้น แต่ทันใดนั้นเสียงกระซิบแผ่วเบาก็แทรกเข้ามาในหัวของเขา เสียงเหมือนดังขึ้นจากข้างในหัวไม่ใช่จากภายนอก อย่าอย่ายิงเพราะสิ่งที่เจ้าจะปลุกอาจไม่ใช่สิ่งที่เจ้าคิด หัวหน้าตำรวจนิ่งค้าง เหงื่อไหลอาบหน้า เขาทิ้งปืนลงโดยไม่รู้ตัว ร่างเงาดำก้าวเข้าใกล้พระอุโบสถ มือที่ซีดขาวยกขึ้นช้าๆเสียงระฆังที่แตกดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันดังราวกับเสียงคร่ำครวญจากวิญญาณนับร้อย พื้นดินสั่นสะเทือนจนกระเบื้องวัดหลุดออก มีเสียงคล้ายคำสวดโบราณดังแทรกจากใต้ดิน เสียงนั้นทั้งหวานและน่าขนหัวลุกในเวลาเดียวกัน หญิงสาวรวบรวมแรงสุดท้าย คลานเข้าไปใกล้ร่างเงานั้นอีกครั้ง เธอตะโกนทั้งน้ำตา เจ้าสาบานต่อหน้าพระพุทธรูปว่าจะปกป้องผู้คนไม่ใช่ทำลาย คำพูดนั้นเหมือนแทงทะลุเข้าไปในใจของร่างเงานั้น เขาชะงัก แสงสีดำรอบตัวเริ่มสั่นไหว ใบหน้าครึ่งหนึ่งกลับมามีแววของมนุษย์ ข้าจำได้ เสียงนั้นแผ่วเบา ข้าเคยเป็นคนของแสงสว่าง แต่ทันใดนั้นเสียงหัวเราะเย็นเยือกดังขึ้นจากใต้พื้น แสงสว่างนั้นไม่มีอีกแล้วเจ้าเลือกข้าไปแล้ว พื้นตรงกลางลานแตกออก มือสีดำยาวเหยียดโผล่ขึ้นมาจากใต้ดิน หลายสิบมือคว้าข้อเท้าของพระรูปนั้น ดึงลงไปอย่างแรง หญิงสาวกรีดร้อง เธอคว้าแขนของเขาไว้แน่น ไม่ อย่าไป เจ้าสัญญาว่าจะกลับมา พระรูปนั้นมองหน้าภรรยา ในแววตาเขามีทั้งความรักและความเสียใจ ข้าขอโทษ อย่าร้องให้เลย เพราะน้ำตาของเจ้าจะทำให้มันมีอำนาจมากขึ้น หญิงสาวส่ายหน้า ข้าไม่สนข้าจะไม่ปล่อย เธอพยายามดึงเขาขึ้น แต่แรงจากมือใต้ดินนั้นมหาศาล ดินเริ่มดูดร่างของพระลงไปช้าๆ เสียงสวดมนต์จากวิญญาณใต้พื้นดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกำลังเฉลิมฉลองการกลับมาของสิ่งต้องห้าม ทันใดนั้นแสงสีทองพุ่งออกมาจากสร้อยพระที่อยู่บนคอของหญิงสาว สร้อยนั้นเคยเป็นของพระเมื่อครั้งก่อนบวช แสงนั้นแรงขึ้นเรื่อยๆจนบดบังทุกอย่างในสายตา มือสีดำที่จับร่างพระไว้เริ่มไหม้ เสียงกรีดร้องของวิญญาณดังระงม ควันสีดำกระจายทั่วลาน พระรูปนั้นใช้แรงเฮือกสุดท้าย ผลักหญิงสาวออกจากหลุม ไปจากที่นี่อย่าหันกลับมา หญิงสาวล้มกลิ้งออกมาพร้อมน้ำตา เธอเห็นร่างของเขาถูกกลืนโดยแสงและเงาในเวลาเดียวกัน แสงสีทองระเบิดขึ้นกลางลานวัด เสียงระฆังแตกดังเป็นครั้งสุดท้าย ทุกอย่างเงียบ เงียบจนได้ยินเพียงเสียงลมพัดผ่านต้นโพ ควันเริ่มจางลง ลานวัดแตกพังยับ แต่ตรงกลางมีเพียงจีวรสีทองขาดวิ่นวางอยู่บนพื้น ไม่มีร่างใครเหลืออยู่เลย หญิงสาวค่อยๆลุกขึ้น ใบหน้าซีดเผือดแต่สายตาเต็มไปด้วยความเศร้า เธอหยิบจีวรขึ้นมากอดแน่น ข้าจะรอเจ้ากลับมา ไม่ว่าจะอีกกี่ชาติ ทันใดนั้นเสียงระฆังเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย แค่ลมพัดผ่านเบาๆ พร้อมเงาเล็กๆของพระรูปหนึ่ง เดินหายเข้าไปในอุโบสถเก่าที่ปิดตายอีกครั้ง เงาร่างของพระรูปนั้นค่อยๆละลายหายไปในแสงสลัวของอุโบสถเก่า เสียงก้าวเท้าดังแผ่วๆบนพื้นไม้ผุพัง เสียงนั้นเบาแต่กลับดังก้องในใจของหญิงสาวอย่างไม่มีวันลืม เธอยังคงยืนอยู่ตรงลานวัด มือที่กอดจีวรแน่นสั่นเทา ลมหายใจสั่นหอบ ทุกอย่างรอบตัวเงียบจนเหมือนโลกหยุดหมุน หมอกบางเริ่มคลืบคลุมทั่ววัดอีกครั้ง เงาของต้นโพทอดยาวไปบนลานแตก เธอได้ยินเสียงลมพัดพาเสียงระฆังเก่าที่ห้อยอยู่ไกลๆ เสียงนั้นไม่ดังนักแต่กลับมีความหมายบางอย่างซ่อนอยู่ หญิงสาวค่อยๆเดินเข้าไปในอุโบสถ บานประตูไม้ที่พังครึ่งหนึ่งยังคงสั่นเบาๆ กลิ่นธูปเก่าคละคลุ้ง และรอยเท้าเปื้อนเลือดยังเห็นชัดอยู่บนพื้นหินเย็นเยียบ เมื่อเธอก้าวเข้าไป เธอเห็นเทียนดวงหนึ่งยังคงลุกอยู่ เปลวไฟเล็กๆนั้นไม่ดับแม้จะไม่มีลม มันส่องให้เห็นผนังที่เต็มไปด้วยอักษรโบราณ อักษรเหล่านั้นเรืองแสงสีทองจางๆ เธอเอื้อมมือไปแตะ ทันใดนั้นความทรงจำมากมายก็พุ่งเข้าสู่หัว ภาพในอดีตย้อนกลับมาอย่างรวดเร็ว เสียงหัวเราะของเขาวันที่เขาตัดสินใจบวชวันที่เขาสาบานว่าจะอยู่เพื่อปกป้องเธอ และวันที่เขาก้าวเข้าไปในพิธีต้องห้ามนั้น เธอสะอื้น เจ้าทำเพื่อข้าแต่ข้ากลับเป็นคนที่ทำให้เจ้าต้องสูญเสียทุกอย่าง น้ำตาหยดลงบนพื้นหิน ทันใดนั้นเสียงกระซิบอ่อนโยนดังขึ้นจากเบื้องหน้า อย่าร้องไห้เลยเพราะน้ำตาของเจ้าคือสิ่งเดียวที่ยังเชื่อมเราทั้งคู่ไว้ได้ เธอเงยหน้าขึ้น ตรงหน้าของเธอมีเงาโปร่งใสของพระรูปนั้นยืนอยู่ รอยยิ้มอ่อนโยนบนใบหน้าทำให้เธอแทบทรุด แต่แสงรอบตัวเขากำลังจางลงอย่างช้าๆ ข้าไม่มีเวลามากนัก เสียงของเขาเบาแต่มั่นคง ข้าปิดผนึกสิ่งนั้นไว้ได้ชั่วคราวแต่คำสาบานยังไม่สิ้นสุด หญิงสาวสะอื้น แล้วข้าต้องทำอย่างไรข้าจะช่วยเจ้าได้ไหม พระรูปนั้นมองเธอ เจ้าต้องรักษาแสงในใจไว้อย่าให้มันดับเพราะเมื่อแสงนั้นยังอยู่วิญญาณของข้าก็จะไม่หายไป แสงรอบตัวเขาเริ่มส่องแรงขึ้นอีกครั้ง เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นเหมือนแสงอาทิตย์ยามรุ่ง แต่มันก็เจ็บปวดในเวลาเดียวกัน เพราะเธอรู้ว่าแสงนั้นคือคำลาของเขา จำไว้ทุกครั้งที่ระฆังวัดนี้ดังในยามค่ำข้ายังอยู่ตรงนี้ คำพูดสุดท้ายของเขาแผ่วเบา แล้วร่างนั้นก็สลายไปเป็นละอองแสงสีทอง ล่องลอยขึ้นสู่เพดานอุโบสถและหายไปในอากาศ หญิงสาวคุกเข่าลง จีวรที่อยู่ในมือเปล่งแสงอ่อนๆเหมือนมีชีวิต เธอกอดมันแน่น ข้าจะเฝ้ารอเจ้าทุกคืนไม่ว่ากี่ปีหรือกี่ชาติ เวลาผ่านไป วัดนั้นถูกปิดตายตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่ แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อีกเลย ชาวบ้านบอกว่าทุกคืนเดือนมืดจะมีเสียงระฆังดังขึ้นจากในวัด ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ข้างใน บางคืนยังมีคนเห็นหญิงสาวในชุดขาวเดินถือดอกไม้เข้าไปวางหน้าพระอุโบสถ เธอจะยืนเงียบอยู่นานแล้วจึงหายไปกับหมอกยามเช้า มีเด็กวัดคนหนึ่งเล่าว่า คืนหนึ่งเขาแอบเข้าไปใกล้กำแพงวัด และได้ยินเสียงผู้ชายสวดมนต์แผ่วเบา เสียงนั้นสงบอบอุ่นแต่มีเศร้าแฝงอยู่ในทุกคำ เขาเงี่ยหูฟังจนจบ ก่อนจะได้ยินเสียงระฆังหนึ่งครั้ง และกลิ่นธูปเก่าก็ลอยออกมาจากในวัด ตั้งแต่นั้นไม่มีใครกล้าเข้าไปในวัดนั้นอีก แต่ทุกปีในวันครบรอบของเหตุการณ์นั้น หญิงสาวในชุดขาวจะมาปรากฏหน้าประตูวัด เธอจะวางจีวรสีทองลงบนพื้น แล้วกล่าวเบาๆว่า เจ้าบวชเพื่อปกป้องคำสาบาน ส่วนข้าจะอยู่เพื่อปกป้องแสงของเจ้า แล้วระฆังวัดก็จะดังขึ้นอีกครั้ง กังวานไปทั่วทั้งป่า ราวกับมีใครกำลังตอบรับคำสาบานนั้นจากอีกโลกหนึ่ง หลังจากวันนั้นวัดเก่าแก่กลางป่ารกเงียบสงัด ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้เวลากลางคืน แม้แต่พระรูปใหม่ที่ถูกส่งมาประจำก็ไม่กล้าเข้าไปในอุโบสถเก่า ชาวบ้านต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ที่นี่มีบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาอยู่ หญิงสาวยังคงปรากฏตัวทุกปีในวันครบรอบเหตุการณ์ ชุดขาวของเธอส่องแสงอ่อนๆในความมืด เธอเดินไปตามลานวัด วางจีวรสีทองลงบนพื้นอย่างระมัดระวัง และก้มกราบพระอุโบสถเหมือนกำลังสื่อสารกับวิญญาณบางอย่าง บางครั้งมีชาวบ้านที่บังเอิญผ่านมา เห็นเงาร่างโปร่งใสของพระรูปนั้น ยืนเคียงข้างเธอ เขายิ้มบางๆให้กับหญิงสาว และล่องลอยกลับเข้าไปในอุโบสถเก่า เสียงระฆังดังขึ้นแม้ไม่มีใครแตะต้อง ทุกเสียงสะท้อนในป่าทำให้สัตว์ในป่าต่างวิ่งหนี และลมเย็นพัดผ่านกิ่งไม้ พัดเอากลิ่นธูปเก่าที่ลอยคละคลุ้งไปทั่ว หญิงสาวมองขึ้นไปบนยอดเจดีย์น้ำตาไหลอาบแก้ม เจ้าจะอยู่กับข้าเสมอ แม้จะไม่เห็นตัวตนของเจ้าอีกแล้ว เสียงพูดนั้นเบา แต่ความรู้สึกเต็มไปด้วยความรักและความเศร้า คืนหนึ่งเด็กวัดคนหนึ่งแอบเข้าไปใกล้อุโบสถ เขาเห็นแสงสีทองอ่อนๆลอยอยู่กลางลาน และเงาของชายที่เคยเป็นพระปรากฏขึ้น เขาไม่กล้าขยับตัว แต่ได้ยินเสียงสวดมนต์อ่อนๆก้องอยู่ในหัว เสียงนั้นอบอุ่นปลอดภัย แต่ก็เต็มไปด้วยความเศร้าและความทรงจำ เด็กคนนั้นวิ่งกลับไปเล่าเรื่องราวให้ชาวบ้านฟัง ทุกคนตกใจ แต่ก็เริ่มเข้าใจว่าความลับของวัดเก่าแก่นี้ไม่ใช่สิ่งชั่วร้าย แต่เป็นความรักและคำสาบานที่ยังไม่สิ้นสุด หญิงสาวยังคงรอทุกปี เธอเฝ้ามองเงาร่างโปร่งใสของเขาที่ปรากฏเป็นครั้งคราว ในทุกคืนเดือนมืด เสียงระฆังดังขึ้น และเงาร่างของพระรูปนั้นจะปรากฏ ยืนเงียบข้างเธอ เหมือนกำลังยืนยันคำสาบานที่ยังไม่เสร็จสิ้น วันเวลาผ่านไปหลายปี ชาวบ้านเล่าว่าบางคืนเห็นเงาร่างพระรูปนั้นเดินออกมาจากอุโบสถ เคียงข้างหญิงสาว ทั้งสองเงียบ แต่สายตาเต็มไปด้วยความรักและความผูกพัน ราวกับไม่มีอะไรในโลกนี้สามารถพรากพวกเขาออกจากกันได้ แม้ไม่มีใครสามารถเข้าใจทั้งหมด แต่ทุกครั้งที่ระฆังวัดดัง ชาวบ้านรู้ว่ามีบางสิ่งที่คอยปกป้องวัดเก่าแก่แห่งนี้อยู่ บางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ แต่ก็ไม่ได้เลวร้าย เป็นเพียงเงาของความรัก และคำสาบานที่ไม่มีวันสิ้นสุด ในค่ำคืนที่เงียบสงัด หญิงสาวนั่งคุกเข่าอยู่หน้าพระอุโบสถ แสงสีทองจากจีวรส่องขึ้นมา และเงาของพระรูปนั้นปรากฏเคียงข้างเธอ ทั้งสองเงียบ แต่น้ำหนักของความทรงจำและความรักของพวกเขาชัดเจนเกินกว่าที่ใครจะเข้าใจ เสียงลมพัด ใบไม้กระทบกันเบาๆ และเสียงระฆังวัดดังขึ้นอีกครั้ง ก้องไปทั่วป่า ราวกับกำลังกระซิบว่า คำสาบานและความรักนั้น จะยังคงอยู่ที่นี่ตลอดไป ค่ำคืนในวัดเก่าแก่ยังคงเงียบสงัด หมอกหนาเคลื่อนตัวผ่านต้นไม้ใหญ่ ทุกอย่างรอบลานวัดเหมือนหยุดนิ่ง ยกเว้นหญิงสาวที่ยังคงนั่งคุกเข่าอยู่หน้าพระอุโบสถ เงาของพระรูปนั้นปรากฏอยู่เคียงข้างเธอ แต่ครั้งนี้ชัดเจนมากขึ้น เหมือนร่างโปร่งใสของเขาเริ่มรวมตัวเป็นร่างที่เห็นรายละเอียด ดวงตาส่องแสงอ่อนๆ รอยยิ้มยังคงอบอุ่นแต่เต็มไปด้วยความเศร้า หญิงสาวเอื้อมมือไปสัมผัสมือของเขา แสงสีทองจากจีวรส่องผ่านนิ้วของเธอ แต่ทันใดนั้นมือของเขาเหมือนลื่นไถลผ่านไป ไม่สามารถสัมผัสได้อย่างเต็มที่ ทำให้เธอสะดุ้งและน้ำตาไหลอีกครั้ง ข้าใกล้จะกลับมาหาเจ้าเต็มตัวแล้ว เสียงของเขาแผ่วเบาแต่ทุกคำพูดมีพลัง แต่ยังมีสิ่งที่ต้องทำก่อน หากข้ากลับตอนนี้ สิ่งที่วัดนี้และชาวบ้านเชื่อถือจะไม่ปลอดภัย หญิงสาวสบตาเขา ข้าไม่กลัว ข้าจะอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอ เสียงเธอแน่นหนักแต่ก็สั่นสะท้านด้วยความเศร้า แสงสีทองรอบตัวเธอและเขากระพริบสลัว ราวกับกำลังสื่อสารกันโดยไม่ต้องใช้คำพูด ในขณะที่พวกเขาอยู่ด้วยกัน พื้นลานวัดเริ่มสั่นเล็กน้อย รอยแตกเก่าๆบนพื้นหินค่อยๆเปิดออก ควันดำจางๆผวยพุ่งพุ่งขึ้น เสียงกระซิบอันน่ากลัวก้องอยู่รอบตัว เจ้าจะไม่หนีจากข้าไปได้ หญิงสาวยืนหยัด เราไม่ได้หนีไปไหนเราแค่จะทำให้ถูกต้อง เสียงของเธอแข็งแรงแต่มีน้ำตาปนอยู่ เงาของพระรูปนั้นนิ่งไปชั่วขณะ ดวงตาเขาส่องประกายสว่างจ้า เหมือนกำลังประเมินความตั้งใจของเธอ จู่ๆแสงสีทองจากจีวรของเธอพุ่งสูงขึ้น สัมผัสได้ถึงพลังบางอย่างที่ปกป้องทั้งวัดและร่างของพระ มือของเขาค่อยๆถูกยกขึ้น สัมผัสเข้ากับมือของเธอ ครั้งนี้แสงและพลังรอบตัวรวมกัน ทำให้ทั้งสองสามารถสัมผัสกันได้จริง เสียงระฆังดังขึ้น แต่ครั้งนี้ต่างจากทุกครั้ง มันไม่ก้องด้วยความเศร้า แต่เต็มไปด้วยความสงบและความหวัง ชาวบ้านที่ซ่อนอยู่ไกลๆได้ยินเสียงนั้น ต่างตะลึงและพูดกันเบาๆ เหมือนมีบางสิ่งดีๆเกิดขึ้นที่นั่น หญิงสาวและพระรูปยืนขึ้นด้วยกัน แสงสีทองล้อมรอบร่างของทั้งสอง หมอกหนาเริ่มจาง และควันดำที่พวยพุ่งจากรอยแตกบนพื้นค่อยๆเลือนหาย พื้นลานวัดกลับมาเรียบเหมือนเดิม เขามองเธอด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความรัก เจ้าช่วยข้าได้และด้วยเจ้าเราจะรักษาคำสาบานไว้ได้ หญิงสาวยิ้มแม้จะมีน้ำตา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้าจะอยู่ตรงนี้กับเจ้าเสมอ จากนั้นร่างของพระรูปค่อยๆแข็งแรงขึ้น เงาที่เคยโปร่งใสเริ่มมีเนื้อหนังเต็มตัว รอยแผลและบาดแผลที่เคยปรากฏจางหายไป ทั้งสองยืนเคียงข้างกัน พร้อมที่จะปกป้องวัดและคำสาบานที่ผูกพันกันตลอดไป ค่ำคืนในวัดเงียบสงัดอีกครั้ง แต่คราวนี้เต็มไปด้วยแสงทองอ่อนๆ เสียงระฆังดังเบาๆ และสายลมพัดเอาความรักและคำสาบานไปทั่วป่า ราวกับยืนยันว่าความรักและความผูกพันนั้น จะไม่สูญหายไปแม้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด ค่ำคืนสุดท้ายของปีนั้น หมอกจางลงจนเห็นดวงดาวพราวเต็มฟ้า หญิงสาวและพระรูปยืนอยู่ตรงลานวัด ร่างของเขาแข็งแรงสมบูรณ์เต็มตัว แสงสีทองจากจีวรของเธอและเขาส่องสว่างอบอุ่น ทั้งสองก้มกราบต่อหน้าพระพุทธรูปเก่า สวดมนต์เบาๆด้วยกัน เสียงสวดนั้นสงบและบริสุทธิ์ เหมือนล้างทุกความเศร้าและความกลัวที่ผ่านมา หญิงสาวหันไปมองพระรูปนั้น ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความรัก ทุกสิ่งผ่านพ้นแล้ว เราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ เสียงเขาอ่อนโยนแต่หนักแน่น ร่างของเธอและเขาโอบกอดกัน แสงสีทองรอบตัวพวกเขาส่องออกไปทั่วลานวัด หมอกจางลงลมเย็นพัดเบาๆ ชาวบ้านที่เฝ้ามองจากไกลๆเห็นภาพนั้น และหัวใจของพวกเขาเต็มไปด้วยความอุ่นและความหวัง เสียงระฆังดังขึ้นครั้งสุดท้าย ไม่ใช่เสียงเตือนภัยไม่ใช่เสียงคำสาบาน แต่เป็นเสียงแห่งสันติและความรักที่ยังคงอยู่ ในวัดเก่าแก่กลางป่า และในใจของหญิงสาวและพระรูปนั้น พวกเขาเดินเคียงข้างกันออกจากลานวัด แสงทองอ่อนๆล้อมรอบพวกเขา ทุกอย่างกลับสงบ หมอกและเงาที่เคยหลอนหายไป เหลือเพียงความสงบ และความรักที่ยืนยาวตลอดกาล วัดเก่าแก่แห่งนั้นกลับมาเงียบสงบ แต่ใครที่เคยเห็นเหตุการณ์คืนนั้น จะจำภาพแห่งความรักและคำสาบานตลอดไป และทุกครั้งที่เสียงระฆังดัง ทุกคนรู้ว่า บางสิ่งงดงามที่สุด เกิดขึ้นจากความเชื่อมั่นและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เรื่องราวจบลงด้วยความสงบและความหวัง หญิงสาวและพระรูปจะอยู่ร่วมกัน เฝ้าปกป้องวัดและคำสาบานของพวกเขา เป็นตำนานแห่งความรักและความศรัทธา ที่จะเล่าขานต่อไป ให้ทุกคนได้รู้ว่า แม้ความมืดและความสูญเสียจะเข้ามา แสงของหัวใจแท้จริง สามารถนำทางทุกสิ่งกลับสู่ความสงบและความงดงามได้